สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องประสานซอฟต์นะครับ อีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้เราก็จะทำการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อ FileZilla นะครับ เพื่อที่จะผมอยากจะเอาไฟล์ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของผมไปวางไว้บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เมื่อผมไปเช่าเว็บโฮสติ้งมาแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะได้รับอย่างแน่นอนนะครับ ก็คือ user password แล้วก็โปรโตคอลสำหรับการวางไฟล์ก็คือเขาจะเรียกว่า เอฟ ที พี transfer นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่เราไปเช่าใช้เราก็สามารถที่จะเอาไฟล์ต่างๆ ไปวางหรือเอาไปเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นได้นะครับ ผมไปเช่าเว็บ hosting hosting หนึ่งมานะครับ ในราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อปีนะครับ สิ่งที่ผมจะได้รับก็คือ user password นะครับ ที่คนที่ดูแลตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ผมไปเช่านะครับเขาก็จะ generate user password มาให้ผมเพื่อที่จะเอาโปรแกรมนะครับที่ชื่อ FileZilla ที่เราได้รีวิวในคลิปที่ผ่านมานะครับ เพื่อที่จะใช้โปรแกรมนี้ในการเอาไฟล์ไปวางไว้ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งผมจะต้องมีข้อมูลอยู่ สี่ อย่าง ผมถึงจะเอาไฟล์ไปวางไว้บนเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ อันดับแรกก็คือ domain name นะครับ ในที่นี้ผมเช่าใช้ domain name ที่ชื่อว่าประสานซอฟต์ ดอท คอม นะครับ username นะครับ และ password ที่ทางผู้เช่าผู้ให้เช่านะครับเว็บโฮสติ้งสร้างมาให้เรานะครับ แล้วก็ port นะครับ port บนเซิร์ฟเวอร์ที่เขาอนุญาตให้เราเอาไฟล์ไปวางได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการป้อนข้อมูล สี่ ข้อมูลเหล่านี้ หรือว่า สี่ ค่าเหล่านี้เข้าไปใน FileZilla และทำการคลิกในส่วนของปุ่มนะครับ Quick Connect นะครับ มันก็จะต้องมีปรากฏทางฝั่งขวามือนี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่ผมไปเช่าใช้บริการนะครับ และทางฝั่งซ้ายมือนี้ก็คือ Desktop หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ซึ่งมันก็จะมี path นะครับ Drive C OneDrive Desktop เป็นต้นนะครับ ฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ก็จะขึ้นว่าเป็น Remote Site นะครับ ซึ่งทางฝั่งของ Remote Site เราไปเช่าใช้บริการพวกเว็บโฮสติ้งเราก็จะได้การออนไลน์ที่เป็นเว็บไซต์ออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถสร้าง Database ได้ แล้วก็สามารถที่จะ transfer ไฟล์นะครับขึ้นไปวางบนเซิร์ฟเวอร์ได้ สามารถที่ใช้งานระบบ email address ได้นะครับ เป็นโดเมน Account Domain ของเราเองนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือก็เป็นไฟล์บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ทางฝั่งขวามือก็เป็นโฟลเดอร์ เราสามารถที่จะสร้างเพิ่มก็ได้ หรือว่าสามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ไว้เก็บไฟล์ของเราบนทางฝั่งของ Hosting ก็ได้นะครับ คราวนี้เราจะมาดู Directory นะครับที่ จะใช้งานสำหรับการออนไลน์เว็บไซต์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตั้งชื่อว่า public dot html นะครับ ถ้าเราจะอัปโหลดไฟล์ที่เป็นหน้าเว็บ เราก็จะเข้าไปที่ path นี้ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ที่เป็นหน้าเว็บ อาจจะเขียนด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอช ที เอ็ม แอล JavaScript ซี เอส เอส พี เอช พี นะครับ หรืออะไรก็ตามที่ตัวเซิร์ฟเวอร์รองรับอนุญาตให้ใช้งานนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าโดเมนของเราถ้าจะออนไลน์เป็นเว็บไซต์ก็จะต้องเข้าไปที่ public html เพื่อที่วางไฟล์ที่เป็นหน้าเว็บ ส่วน mail dot dir ก็จะเป็น directory ที่เกี่ยวกับ mail นะครับ เป็น directory ที่เกี่ยวกับ account mail ที่เราได้สร้างขึ้นก็จะทำการสร้างชื่อของ account mail นะครับ แล้วก็ทำการเก็บอีเมลต่างๆของเราไว้นะครับ ส่วนโฟลเดอร์อื่นเราสามารถที่จะสร้างเพิ่มเติมได้ความต้องการตามความต้องการของเราอาจจะสร้างโฟลเดอร์เก็บไฟล์ไว้แชร์นะครับ แชร์ไฟล์ตาม Account ที่เราอนุญาตให้เข้ามา ก็สามารถที่ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็คือ Overview โดยทั่วไปนะครับ หรือว่ารีวิวโดยทั่วไปเมื่อเราเช่าใช้งาน WebHosting เราจะเอาไฟล์ขึ้นไปวางนะครับ ก็จะต้องมี user password ให้เรานะครับ มี path ที่สร้างให้เราว่า path ที่เป็น path ที่ออนไลน์ตัวเว็บไซต์ แล้วก็สามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ไว้เก็บไฟล์ เราก็จะใช้โปรแกรม FileZilla หรือว่าโปรแกรมทั่วๆไปที่ transfer ไฟล์ได้นะครับ จะเรียกว่าเป็น เอฟ ที พี โปรแกรม ต้องการที่จะอัปโหลดไฟล์ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกอัปโหลด ก็จะทำการอัปโหลดไฟล์จากฝั่งซ้ายมือเข้าไปวางตาม path ที่เราต้องการ หรือว่าตามห้องของเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการได้ครับ ขอบคุณครับ